เอ้าก็ตอนความจำดีเนี่ยผมก็รักคุณตอนความจำเสื่อมผมก็รักคุณ ถึงแม้ว่าความจำผมจะกลับมาเนี่ยผมก็มั่นใจว่า ผมก็ยังจะรักคุณ เรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะ
ฉันก็รักนาย
เหมือนคนไม่มีทางไป ล่องลอยเรื่อยไป ไร้ซึ่งทิศทาง ไม่เคยมีใคร มาห่วง หรือคอยไถ่ทาง อยู่ในโลกอ้างว้างลำพัง ก็ไม่รู้ คนนั้นที่ฉันเฝ้ารอ จะไปหารักแท้ได้ที่ไหนกัน แต่เมื่อเธอ เดินเข้ามาในชีวิตฉัน ทำให้โลกหมุนไป ไม่เหมือนเดิม
นี่เชื่อจริงๆเหรอ ว่าถึงฉันความจำกลับมาแล้วอ่ะ ฉันก็ยังจะรักเธอ คนอย่างนายคินทร์ชาญวัชรโภคินเนี่ย จะโง่อย่างนั้นจริงๆเหรอ ใช่ ใช่ ความจำฉันกลับมาแล้ว อย่างที่บอกอะ ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเธอเนี่ย ฉันจำได้แม่นเลย ฉันจำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ก่อนเป็นต้นน้ำจนถึงตอนนี้
แล้วแกโกหกทำไมวะ
ฉันมีเหตุผลของฉันแกอย่าเพิ่งบอกใครแล้วกัน
แม้แต่นิชาน่ะเหรอ
นอกจากแกแล้วฉันยังไม่อยากให้ใครรู้แม้แต่คนเดียว ฉันมีบางอย่างต้องจัดการ
อะไรของแกวะไอ้คิน แล้วมันจะอีกนานไหมอ่ะ นี่ไอ้คิน ฉันเป็นห่วงความรู้สึกของนิชานะเว้ย
ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็รู้
ถ้านายจำทุกอย่างได้แล้วอะ แล้วนายยังแกล้งทำเป็นต้นน้ำต่อทำไมอะ
ก็ อย่างที่บอกไปนะ ฉันจะชดใช้ให้ทุกอย่าง ต้นน้ำคนนี้จะไม่ทำให้ลูกปัดต้องกลายเป็นคนใจร้ายอีกแล้ว แต่นคินทร์ต่างหาก ที่จะร้ายกับเธอ ฉันให้โอกาสเธอแล้วที่จะพูดความจริง แต่เธอก็ยังเลือกที่จะโกหก เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวรับผลจากการกระทำได้เลยนะ ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวแต่ทั้งหมู่บ้านเลย พวกเธอขับรถชนฉัน ทำฉันความจำเสื่อม โกหกแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวฉัน ก็หลอกให้ฉันมาช่วยพัฒนาหมู่บ้านเฮงซวยเนี่ย อีกอย่างหนึ่ง ที่บอกว่าเราเป็นแฟนกันใช่ไหม คือจะจับฉันใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน คุณกำลังเข้าใจผิด มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลย คือฉันตั้งใจจะสารภาพจริงๆ ฉันตั้งใจจะบอกทุกอย่างแต่ฉันพูดไม่ออกอะ ฉันกลัวว่าพูดแล้วคุณก็จะเป็นแบบนี้ไง ฉันกลัวสูญเสียทุกอย่างอะ ถึงพวกเราจะเลวร้ายกับคุณ แต่พวกเราไม่ได้มีเจตนาร้าย พวกเราแค่อยากมีเวลาที่จะไถ่ที่ดินนี้คืนเท่านั้นเองอะ
พวกเธอจะไม่มีวันได้สิ่งที่ต้องการหรอกนะ ฉันจะเอาคืนทุกอย่าง ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนช่วยพัฒนาที่นี่ แต่ฉันก็สามารถทำลายมันลงได้ โดยไม่เสียดายสักนิด เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวจะ ไม่มีที่ซุกหัวนอนได้เลยนะ
ไม่นะ อย่าทำอะไรคนที่หมู่บ้านนี้นะ ถึงพวกเราจะเห็นแก่ตัว แต่พวกเรารักนายชื่นชมนายจากใจจริงๆและที่ต้องซ่อนตัวนายไว้อะเพราะเรารู้ว่ามีคนจะฆ่านายปล่อยนายไปก็ไม่ปลอดภัยอะ
คิดว่าฉันยังจะโง่เชื่อเธออีกเหรอ ให้ฉันอยู่ท่ามกลางดงกระสุนปืนของคนร้ายยังดีกว่าอยู่กับพวกหลอกลวงอย่างพวกเธอ ต่อหน้าทำเป็นบอกรักเป็นห่วงเป็นใยหวังดีกับฉัน แต่ในใจคงสะใจมากใช่ไหมที่เห็นฉันเป็นแบบเนี้ย เห็นฉันเป็นคนโง่ หัวเราะลับหลังฉัน มีความสุขมากใช่ไหม ที่ได้เห็นฉันอยู่ในกำมือแบบเนี้ย
ไม่ใช่นะต้นน้ำ
ก็ดันไปรักคุณแล้วโทษทีครับไม่ตั้งใจ ก็ดูสิครับลงอีกแล้ว